บายดี
สวัสดีพี่น้อง สบายดี สบายดีทุกคน มื้อนี้เราก็อยู่เรือนกับน้องจีน่าเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็สิเอาคลิป อันตอนมื้อไปเกี่ยวข้าวมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็เป็นยามกลางคืนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาคลิป อันไปมื้อหน้าเกี่ยวข้าวมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะ มื้อวานนี้เราก็ปั่นข้าวมาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง
เข้าไปโรงเรียนเหมือนกัน เข้าไปห้องเรียน
โดย
มันเกี่ยวเนี่ย
พี่น้องมื้อนี้ก็มาเกี่ยวข้าวมื้อสุดท้าย
เป็นเขาที่สะเป็นเขาอันอันนี้เป็นเขาสองจัด
ข้าวป่นมันโลกเกี่ยวยากบ่อนต่ำบ่อนสูง ในนี้นางามแฮงเลยเพราะว่ามีฮ่มนี่ฮ่มไม้โอ้เย็นนะเลยอยู่ในฮ่มมีแฮงเกี่ยวข้าวสองคนมื้อสุดท้ายเหลือไร่เดียวอ่าคันมันหนาเบิดแบบนี้คือสิดีนี่ข้าวงามๆเนาะไร่มื้อสุดท้ายเหลือสองไร่แต่ว่าถ้าเกิดเพิ่นออกมาเกี่ยวแต่เช้าออกมาแต่เช้าๆจนได้ไร่หนึ่ง <laughs> ได้ไร่หนึ่งเจ้าของเขาก็ออกมานี่เกี่ยวทางมันหนา เขางามแฮงเลยนี่บรรยากาศภายในแต่ลมเย็นลมมาแล้ว
เดี๋ยวแจงขึ้นมากูวิทย์เนี่ยจะดึง
ฮะ
เนี่ยแจงขึ้นมากูวิทย์จะดึง
ไปเกี่ยวเจนั่นบ่อือเมื่อกี้อันข่อยหอดบอนสบายแล้วเกี่ยวมันม่วนเนาะโอ้ดอกอันนี้งามเลยพี่เนาะจะโกกเพียงนี่เนาะคือเป็นดอกงามเถอะวะเกี่ยวอีกน้อยหนึ่งก็ได้เขาเมื่อเอาจีน่าแล้วเขาเมื่อเอาน้องจีน่าแล้วออกมาเอาเพิ่นออกมาผีเลยก็ไปหาซื้อมากินหายสุดท้ายทางลุมกับอีพอมาสี่คนแล้วเบิดละว้านี่นะแห่งเทิงหญ้าเทิงกกผักขะแยงสะหนาใส่กันเกี่ยวบอลมันหยากก่อนทางหุ่นโหเกี่ยวไปหอดผู้สบายละนี่นะพี่น้องสิไปเกี่ยวทางหน้าแล้วจะโง่มาเอาไหมทางนี้มันหกแห้งมันมีหนามเฮ็ดเป็นกำเนาะเพราะกำเขาเพราะมันมีหนามอืม ทางนี้ก็ป่าผักกูด อันนี้น้องปิง หญ้าขึ้นเบิด เป็นตาย้านแท้น้อง ปิงหลายๆน่ะ เมื่อวานนี้เกี่ยวให้นี่ตอนแลงพอดีแล้ว อืมน่ะ เกี่ยวแห้งอะไร ใส่เกลือโบก ย้านปิงคันบ่ใส่ก็ย้านปิงจับ กกข้าวแถวนี้บ่หนาปานใดเนาะพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวสิเกี่ยวข้าวก่อน มาแล้วสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งใหม่ ว่ามันสิแล้วหรือบ่ นี่เนาะ พี่น้องตอนนี้ก็ เกี่ยวมาได้หลายเติบแล้ว ฮอดโมงเขามาซื้อของอยู่ของกินแล้วก็สิเข้ามา นี่เนาะ ตอนตู่นน้อยเกี่ยวบ่ได้ถ่ายเนาะบ่มีคนจับกล้อง ขึ้นแล้วจั่งถ่ายให้เบิ่งนี่เกี่ยวฮอดหน้านี่
แม่ก็สิถ่ายให้ดอก
<laughs> สิเซาเมื่อยบ่ ถ่ายก็สิเฮิงเวียงห้านาทีสิบนาทีเออ
แม่ผมไปถ่ายบ่ ไปถ่ายบ่งาม
ถ่ายบ่อนมันงามๆ เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นกำเอาเนาะเพราะว่ามันมีน้ำนี่ หน้าน้ำคำ
อุ้ยพี่น้องเอ้ยมีแต่ปิงตัวหอควายอย่าเด้อ
<laughs>
หน้าปิง
ใครแหน่แต่บ่เห็นปิงยามดำก็บ่ปานใด ไร่นี่ข้าวงามเนาะงามทั้งแจพู้น มาทางนี้ก็หนักอยู่เนาะ มันหญ้าหลายในผักกกผักขะแยงสร้าง ผักขะแยงสร้างก็งามๆนะสูงส่ำกับข้าว เกี่ยวข้าวด้วยมือบ่แม่นเครื่องตัด สองไร่เทิงแล้วตัดเอามันบ่มีน้ำ อืม กวดกวดไป ทาง ทางลุ่มพู้นแล้วเบิดแล้ว ผู้เขาเจ้ามัดข้าว แล้วเบิดแล้ว มาหน้านี้สามมื้อ ก็ถือว่าไวเติบอยู่ อื ลาบคนเดียว
เออ
กินลาบกับโต๊ะ พอบ่มักกินจุ่ม
อืม
อืม
บ่ทันละคนจะทายแล้ว
อ้าวก็ถ่ายทันบีดเนาะ
เห็นคือเห็นคือหน้าหอนเลยหมอ
นี่มันก็เหลือหมอนอยู่ข้างหน้าเอาอันนั้นลงกระจาดนั่นน่ะ
ตัวเปิดจัก
เด็กสี่ เอาไปเปิดหาเด็กห้า
เปิดแล้วก็มอลงมา
น่ะ อีหล่ะ นักเรียนมาอยู่บนหน้ามันตอนแรก
หลาแม่น่ะจะเกิดกินในได้ซ้อนจะเกิดนะว่า ไม่ได้กิน
จังได๋แม่ลวกกุ้งให้กิน
นี่บ่ไม่ถูกอ่ะ
นี่
เลี้ยงยายเกิดมื้อสุดท้ายเกี่ยวข้าว
ลีน่าเอ้ยลีน่าเอ้ย
เพิ่นอยากกินจุ่ม อ้าวเกี่ยวมื้อสุดท้ายยังแต่กุ้ง
ลีน่าเอ้ยลีน่ามาเด้อเด็กเลขหกโตเด้อลีน่า
ไอ้หน้าทงตัวนี้นะ
สุดท้ายธงนี้
ตัวกลาง แรงก็แล้วอันนี้ให้นั่นน่ะ
มื้อสุดท้ายธงนี้ยังแต่หน้าธงบัดนี้
โอ้ยก็
หอยแครงกุ้ง
พี่น้องตู่
มาส่งก็หลายแล้ว
กินบ่กุ้งนะ กุ้งอยู่ทางหลุมกุ้งปนกับหอยแครง
ไม่หลายเลย เขาสิบเอ็ดสามให้
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อสิมากินอีกอยากทายเดี๋ยวมาเอาแล้ว
เกี่ยวมือห้อยเหลือ
อย่าเลยค่ะกล่องมาเด้อพี่น้องสุกเรียบร้อยแล้วบัดนี้
เด้อพี่น้องเด้อกินอะไรเด้อทางนี้เด้อกินดาด
นี่เกิดกินแล้ว
แซ่บ
เอา
ที่แน่ตกหลัง
เดี๋ยวพ่อย่าลงไปเอาเดี๋ยวตกซอ
เป็นสองร้อยเนาะ เป็นสองร้อย
อืม
ไปบอกพ่อตัวเองนั่นพอไว้
พอตัวเอง
จ้ะ
เอ๊ะไปเอาปืนโบราณ
พอตัวเองมานะ
พอตัวเอง
ดอกเฮ็ดเบิดแล้วลูก
เงิน
แม่แม่นบอกพอบ่ผ่า
โดย พอบ่ผ่าแล้วเนี่ยเพ่งนะ
เอามาแต่ท้องแพ้
มาแต่ท้องเนี่ยเขียม
แม่เด้
แม่ก็ท้องเนี่ยเขียม
ลูกสอง
อืม
ลูกจะคน
ลูกอะไรกว่า
ถามเนี่ยเพ่งดู
ลูกสองคน
ลูกเนี่ยเพ่งหาคนผุนได้ลูก อืม
จะไม่หาคน
เออหาคนผู้
ปลาลีน่า
ตา
ตายผู้นึง
หาคนผู้ลูกเนี่ยเพ่ง
คน
ตายแล้ว
ตายสาม
เจ็ดคนผู้ตะกี้เอาลูกหลายนะตะกี้
ตายสาม
มาเด้อพี่น้อง
จะเอาลูกไล่เหรอพะเนี่ย
หัวขวนหัวเนี่ย เอาลูกหลายแต่เฒ่ามากแล้วก็ให้ลูกเลี้ยงพะยาว
ผู้ที่ช่องกับบอกบอด
พ่อย่าเฮ็ดหน้าเลี้ยงตัวเอง
เลี้ยงลูกคือเก่า
พ่อย่าเฮ็ดหน้าเลี้ยงตัวเองทุกปี
เลี้ย งร้านเลยนี่
เลี้ยงร้านเลยเลี้ยงร้านอีก
ร้าน
เลี้ยงลูกหลาน
มันสิได้เลี้ยงนี่หรอ
เรียกไม่ได้ยอ
คันบ่ตายง่าย
ว่าตายแล้ว
ลงอีกแล้วก็
ใส่บุก
ของน้ำนะใส่อีกนั่นลวกผักเนาะ
ตรงนั้นเด้อ
น้ำละละ
ที่นอกบ่
ใส่สุดเขาโรงเรียนมามื้อหน้า
ปรุงเอา
นัวอยู่ดอกนี่เอาเป็กนัวมาสิใส่
โอ้ ยว่าวใส่ ว่าวใส่หลาน
เอาเป็กนัวมาใส่ แซ่บอยู่ดอกเรามาใส่กับแจ่ว
ว่าวใส่น้อง
แม่นบ่
ว่าวใส่น้องห้า
น้องน้องไม้น้องนางอันอันหน้าได้ชื่อว่าล่ะ
ไม่ชอบกู
ฝนตกอยู่เลยเขาเต็มเลย เออ
ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนตกละ
ออกตกมันมีแต่เห่าแล้วเกี่ยว คนเกี่ยวบ่ถีบ
อยู่ก็เบิดบ้านเบิดเมืองของเขาอันเดียวเขาก็
ลม
ใส่
ค่อยก็เกี่ยวนั่นแหละ
เด้อ
ผู้ใดทันผู้ใดไว บ่
ตอนนี้หม้อก็แหมแห้งแล้วเนาะพี่น้อง กินไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ไอ้สิเบิดแล้วมันก็เห็นนะ
ใกล้สิเบิดละ นี่ กินอยู่ไร่อยู่นา
หน้าหูแม่กันละ
เลี้ยง
หน้าหูแม่น่ะ
ยาเกิดมื้อ เกี่ยวข้าวมื้อสุดท้ายมื้อหน้าก็ไปนาทงบัดแล้ว
เรากดกับเบิด กินดาดสามโลกับเบิด
ว้ายแต้มรูปแม่บ่นะ
เนาะ
หูแม่คือพี่บาน
บอกบอกพี่น้องดูซื้อเบิดจักแสน
หูแม่คือพี่บาน
ซื้อเบิดจักแสนซี้นดาดนะ
หน้าหูแม่คือพี่บาน
มาเด้อพี่น้องเด้
อยากไปตา
อ
มา
กินอยู่ไร่อยู่นานามีไฟฟ้ามันก็เลยสบายนี่เนาะ
ห้า ตา ตาตา
เข้าไฟฟ้าเรียบร้อย
ดาดได้
ตา
โอ้ยเดี๋ยวนี้
หูไม่ไหว
เอาเลยเลย แม่นบ่
แต้มรูปไว้ไหมบัดนะ
แล้ว แม่ใส่ตัดเอามาเนี่ย
โอ้ยมีตัดเสียสิมีบ่เอามา หอยแครงก็เหลือแต่เปลือก จงเมียนให้นางไหม
ลง ลงเกาหลีเนาะ
มานำหลัง ฮะ
ตัวลงไหนคือลงเสีย
YouTube ถ่ายลง YouTube
เขาเบิ่งให้เสียใจเสียจี
อยู่อยู่ YouTube พู้นละเข้าไปเบิ่ง <laughs> เข้าไปเบิ่งเด้อ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืมถือของ กินเต็มที่
แม่ต้องภาพแบบนี้
โอ้มาไปกิน
กินเต็มที่มื้อนี้ไผมาก็ได้กินไผบ่มาบ่ได้กิน
หายมาไปกินเฮามาไปกิน
ยังมีมาไปได้กิน
ยามนี้มาบ่ได้กินจักหน่อยลวกใส่จานไว้ล่ะ ลวกใส่ถ้วยหนึ่งแล้วก็อิ่มละ
นักการ์ตูนนะขึ้นเลย
ยามนี้คนเดียวลวกให้เลาถ้วยหนึ่งแล้วก็อิ่มแล้ว อีหล่าก็ยังสิกินบ่เบิดนี่ตุ๊กตาเจ้าน่ะลูก
อืมไม่เอาทั้งหลายเลย
มันเย็นแล้วกินเด้อ
โดย
เทิงกุ้งนำ
อ้าง
กุ้งก็มีของอีหล่านี่ อ้าวนี่แกะเรียบร้อยนี่นะ
โอ้โห
จับมา กินดูแซ่บอร่อยบ่ เอิ้นพี่น้องนำแหน่
มาเด้อ
มาเด้อพี่น้อง กินน้ำอีหลาเด้อ แซ่บอะอ้า
เอามาทำหมอค่ะ
กัดตัว
คือหมอลงแล้ว
กัดตัว มันบ่มาแม่นทางเบิ่งอย่างนั้นค่ะ พี่น้องหลังจากกินข้าวแล้วลงมาเกี่ยวตอนบ่าย เหลือแจน้อยเดียวบัดนี้ ตัดภาพมาตอนนี้ ก็ใกล้สิแล้วแล้ว ทั้งแจนั่นก็เกี่ยวแล้วเบิดแล้วเนาะ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ยมันหกโพดนะหั่น เลยเผาเกี่ยวให้มันแล้วอืม เกี่ยวแล้วก็ไปค้นไปกู้บัดนี้ ย้านฝนตกโห เขาเจ้าข่าวว่าฝนสิมาวันที่สี่ ย้านฝนตก เราก็สิไปเกี่ยวให้มันแล้วนะยังแจเดียว พี่น้องเอ้ยลงเกี่ยวเมื่อกี้ว่าสิให้มันแล้วแจเนี่ย เห็นปิงแล่นปบขึ้นไว้ปันโถอู้ยจะสิตาย คนแห่งขี้ย้านอยู่ อืมแดกแดกมาจับเกิบโบก ใครแต่มันบ่เข้าไหน ยังสิไปปลดเบิ่งอยู่จะว่ามันเข้าไหนบ่จักเนี่ย น้ำขุ่นๆนั่นนี่นะ โอ้ยได้คักพี่น้อง ไผบ่ย้านปิงเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกให้เด้อ โอ้หน้าคำสา หน้าน้ำค่ำไม่เปียงหน้าให้นี่ ทางนี้กิทางนี้เกี่ยวแล้วแล้วเนาะเราบ่ได้ถ่ายเพราะว่าบ่มีคนจับกล้อง พากันพาเอาเกี่ยวให้มันแล้ว ว่าสิให้มันแล้วแจนี่ก็บ่แล้วซะให้อีพ่อมาเกี่ยวคนเดียวซะ เราบ่ย้าน นี่เปียง อืมบ่ไหวเด้อ สิไปเบิ่งสิไปค้นข้าวซอยเขาเจ้าอยู่เทิงพุ่นเนาะเขาเจ้ามัดข้าว โอ๊ะ คนขี้ย้าน กันแห้งมาพอนี่ อันนี้ก็เป็นน้ำสางอีพ่อเด้อพี่น้อง อีพ่อแล้วใส่อัน ใส่อัน ไว้ใส่ล้างถ้วยล้างบวงหั้นแหละไว้ต้ม กินก็ได้เนาะน้ำนี้มันเป็นน้ำค่ำมันนะพี่น้อง ว่าใสๆแต่เก่ามันเป็นแจให้หน้าเลยนี่อีพ่อแล้วเราขุดเป็นสางเซย น้ำค่ำ <laughs> ไอ้กี้ว่าป้าหันแล้วโอ้ยน้อยเดียวนึงโยบเดียวกันแล้ว ไอ้กี้มาป้าหันแล้วสิมาเกี่ยวดอก ตาหน่ายเนาะพี่น้อง ย้านคัก สิไปขนข้าวนำเขาเจ้า ไคแหน่แต่ว่ามีคนมาอั่นมัดช่วยอีพ่อ จ้างเขาเจ้า อีพ่อเลาจ้างเขาเจ้ามามัดช่วยมาขนช่วย เราก็บ่ได้หาบ แถวลุ่มนั่นก็หาบแล้วเบิดแล้วเนาะ นี่ไร่นาเรา ปีนี้ก็ถือว่าใกล้สิสำเร็จแล้วเนาะทุกคน ยังนาทุ่ง อันนี้ก็สิเป็นข้าวกล้างนาอามีเนาะ นาน้องอีพ่อ กำลังใกล้สิเหลืองแล้ว กำลังใกล้จะเหลืองแล้วนะทุกคน เขาเจ้าก็ขนไปนำเนาะ มัดแล้วก็ขนไปนำ คือบ่มัดแล้วเบิดจุข้อยสิขนดอก หรือว่าอีพ่อพายาแล้วบุวะ แถวนั้นเขาเจ้าอั่นแล้วเบิดแล้วเนาะ มีตั้งแต่สอง สี่ หก เจ็ด ยังหก ยังเจ็ดไร่ทางนี้เนาะพี่น้อง มื้ออื่นอาจสิได้มัดคันฝนบ่ตก มื้ออื่นมาแล้วก็มัดขนนี่เนาะ ว้าหลายเติบเดะนี่เจ็ดไร่ก็ เจ็ดไร่แปดไร่พู้นแหละพี่ ไร่นี้แหน่คันบ่แล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นเราก็สิมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งอีกเนาะ มื้ออื่นมากู้ข้าวบ่รู้ว่าสิได้ปั่นหรือบ่ คันแล้วไวก็ได้ปั่นเนาะ เพราะว่าตู่น้อยน่ะยากเนาะ บ่จักไปส่งน้องจีน่าฮอดโมงแล้วก็มารับเพิ่น ซั้นก็พอสิเตือนบอกข้อยแหน่ ข้อยโลดนายว่ะ เห็นปิ้งก็บ่บอกตาซัง
กันเลยว่าเจ้าสิหาหัวควนโตก่อนเฮ็ดที่บ่
โหลเพียมามาจับมัน <laughs> มันเมินเกือบโบก
มันบ่ขึ้น
อืม บ่ขึ้นพอดีเฮ็ดให้ย้าน เห็น เกี่ยง
มันบ่ขึ้น
อืม กกผักขี้เหล็ก กกขี้เหล็ก ไว้ใส่ขี้กากเด้อนี่พี่น้อง ใส่เพียแหน่ ดีเพียแหน่นี่ ใส่ขี้กากลม ใส่ขี้กากลม ดอกมันน่ะงามงามเนาะ บ่ ก็บ่พอบงก็เล่นแหน่เนาะ <laughs> เขาเจ้ามาเถาะเสียเช้าแล้วมันก็เกิด
ได้แล้วได้ครับ
ไร่นี้บ่แม่นเช้าบ่หรือว่าแนวใด
มันบ่แห้งบ่ได้สีบ่
อยู่แถวนี้แหล้วนี่เขาเจ้ามัดนี่ คือเพิ่นว่ามันบ่แห้งจักเนาะ อย่างน้อยก็ได้มัดไร่นี้อีก ของใครมันใหญ่
มื้ออื่นพุ่นแหละ
อืม มื้ออื่นแล้วสิได้หาบไก่ ข้อยสิยุใส่ล้อแล้วคันข้อยนี่
เดี๋ยวอะไรสีมาเฮ็ดให้ตัวอีก
อืม
เดี๋ยวก็บอกมันสิเป็น
อือฮึ
นะ
โอ๊ย คันมัดบ่แล้วอีพ่อสิบอกเลา ทีมงานอีพ่อ พู้นเนาะกองข้าวอยู่พู้นเนาะพี่น้อง ก็ได้หลายเติบแล้ว กองบักใหญ่ก็ท่าลุ้นว่าปีนี้สิได้จักสอบ ปีกายน่ะลุแรงเลย ได้ซาวสามสอบบ่จัก ซาวสี่ซาวห้าสอบ ได้ซาวไปสอบหนึ่ง ปกติคันงามน่ะได้ฮอดสามสิบห้า สามสิบ พู้นเนาะ เถียงนาน้อย
นี่เป็นตัวนี้เนาะ
ไหลมันหนี
ไม่ใช่
ฮะ
ระวังสวน
นี่
ได้ละ
โอ้ยสิแม่นนั่นเลย
เราเห็นมัน
ย้าน
เอาเอาเลยอ่า
ลอยลงมาเราไหลมันหนี
เสียวแรงดึงเด้อพี่น้อง
อืม
งูเข้าล้อมอีพ่อ
เจ้าแม่นเลยตัวนั้น
แต่ว่าที่สิจบ
งูถูกล้อมอีพ่อระวังเด้อพ่อ
จับหางมันจับแกมัน
ตัวใหญ่แรงอีหลีเนาะ คือมันหลายแท้บ่งู
ทำนี่บ่กูตุเมื่อ
โอ
ยัง้ไงเหรอวะ
เออ
ตั้งบ่ย้านเนาะอีพ่อ
เออมันก็แห่อยู่
อื้อจับ
อยู่อยู่กับปู่เลยตู้ตู้อยู่กับปู่เลย
ถ้าเบิ่งอีพ่อจับใส่ ตาหน่าย
เจ้าปูหน่อยๆนี่
เอาพาให้เด็กขึ้นมาเอาจ้ะ
คำว่าบ่กล้าโอ้
นี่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 หัวมันมันเป็นอย่างนี้ได้นี่หัวมันเกี่ยวมาก
อืม
มันป่อนหัว
อย่าแล้วดึงมาเลยพอ
พวก พวก อ่า ความเซียนอีพ่อระวังเกี่ยวกอ
อ่า
อืม มันก็เก่งเนาะมันก็
เออ
มีครบแล้ว
อืม
ว่าไว้ยังบอกว่า
ดูกับมุนเนาะ
พอแล้ว
นี่ครับวะ
ให้อีตูนมาแงนสีไทยนะคะ
พ่อย้านมันนั่นน่ะ ถ่ายแล้วตอนนี้พ่อเฮ็ด
มันมากเลย
แล้วเบิดแล้วพี่น้องทางนี้
ใจ
บรรยากาศ
ใจไว้น้องเสือสีของปุ๊บ
อืม
อันงูเกี่ยว